คลิปนี้ส่งมอบ ATIV เกรดรุ่นสปอร์ตลูกค้าจากช่องทางออนไลน์ครับสำหรับคันนี้ติดตั้งกล้องมองหลังขณะถอยไปด้วย เดี๋ยวจะพาไปดูกันหน่อยว่าคันนี้เป็นยังไงบ้างไปครับไปดูกันเลย มาคันนี้พาชมเป็นตัว ATIV เกรดรุ่นสปอร์ตนะครับคันนี้ราคาเริ่มอยู่ที่ 549,000 บาทนะฮะเป็นสีเทาดำนะครับเตรียมส่งมอบพรุ่งนี้นะครับลูกค้าจากออนไลน์นะฮะทักมาช่องทางเพจ A Toyota นะครับก็คันนี้ครับมีไฟเลี้ยวให้ที่บริเวณบังโคลนแบบนี้นะฮะจะไม่ใช่ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะครับ เป็นสีเทาดำ อ่ะเดี๋ยวพามาดูด้านหลัง ด้านหลังนี่ต้องบอกว่าคันนี้ติดตั้งเป็นตัวกล้องถอยนะฮะฝังเข้าไปแบบนี้เลย นะครับ เดี๋ยวพาไปดูภายในกันหน่อย ภายใน จะเป็นเบาะผ้าแบบนี้นะฮะ ติดตั้งกล้องบันทึกหน้าหลังให้นะครับ อันนี้คือหน้าจอนะครับ ตัวกล้องถอยเนี่ยโชว์หน้าจอให้นะครับ หน้าปัดเรือนไมล์จะเป็นแบบนี้ สวยงามครับ พรุ่งนี้เตรียมรับรถได้เลยนะฮะสำหรับลูกค้านะครับ เดินทางมารับรถด้วยตัวเองที่โชว์รูม นะครับ ก็ลูกค้าท่านนี้อยู่ไม่ไกลนะครับ เผื่อว่าท่านใดกำลังมองหารถยนต์อยู่นะฮะสามารถเข้ามาติดต่อสอบถามพูดคุยกันได้ นะครับ แล้วก็ฝากติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวมีเตรียมส่งมอบรถอยู่เรื่อยๆนะครับ จะพามาอัปเดตก่อนส่งมอบให้ดูกัน นะฮะโอเค ประมาณนี้